เอาไปเอาไปคนเป็นหน้ากองประมาณเลยเลยเดี๋ยวบอกเาคือกันเลิอเอาไปเอานจะได้เป็นหักองยูยูจะได้เป็นห้องเออคือกันเลิกหร เขจะเป็น่งห้องเขาจะเป็นนงห้องเขาจะเป็นนงห้องในใจของตมาดอนตานางโมมันนี่ว่ะได้เลยหนากะหนากันจะไม่กันนเด้อเออเดี๋ยวเป็นนางห้องเชยเลย เอาักเตงโมเด้มาหองอ่ะยี่ห้อยผสมแสดงว่าขนมนี่ก็หอยได้ใช่เนีนี่คือหอยให็นเ้ากินบอกเวลาง่วงเวลาง่วงไม่ได้อยากกินโอ้แล้วก็าวดมากินโลด này đi đi, mẹ, mẹ, xe vãi Nó nó Ừ, ừ. nó bơm một đũa đấy được งานจิปากกับเมืองลนเตรียมงานมาตั้งแต่เดือนหนึ่งเหรอเตรียมมาตั้งแต่วันที่สามพี่น้องเตรียมมา,าวันที่สิบเก้าสิบแปดเกือบเดือน ซิมแล้วกบ,บมนะม่วงเลยเป็นไรรสชาตินก่อนะุดเะโอ้กินปาะนี่ ปงหงเจ้าปลาเหอยสดขายยางาย่งีไม่ตอยลงมายอะมากนเองอมาเบิ่งอีกก่อนพี่น้องได้อันมักอื ได้บมั่อือก,มก็มากันมากันนี่แกแค้นไปแล้วบาดนี้ <laughs> โอเคมันชิโยให้เฮาอยู่บ่กรุไรพะเหตุพีนพ่ออพโนโอ,องปองปลายบ้านเมืองอนักก็นนะักเด็ดเฮ็ดแต่ตั้งไว้ชหลหเออโอเค, <laughs> อเคแบบนั่นแหละแค้นบอกะแค้นอีหยงก็ได้ที่มันอยู่ในกอกเสานะ่ะ เราสองนนี่น şey ี試試่เอาตัวเทิงนี่เออเออได้แคอยู่เทิงเท่านั้นผูบอบปรคเนาะนี่มากันนี้เอาึ้นรถับเบิงเด้อบัตรแรกนะชุมฮัเชนได้บัตรลังจากน่ะนะข้าเจ้าสิเอา อุโทธรรมโมแาเจ้าก yani ็เอาเมื uh, ่อบ mm ่เขากบอกเคยเห็นเนาะฮะเคยเห็นงานแลกเลยพี่น้องเอ้ยผูกมากม่วงหมักมะผูกมากม่วงมักันย่างแต่มักเผาเนาะว่าหมักร้าวมักม่วงหมักส้มหมักโมหมักอึคือผมมีหมักเผาหมักหงมีแล้วหมักหงอยู่เนาะอยู่ลูก มาคุณพี่น้องป้องไปลบามีมีทุกอย่างเลยอันนี้ตอนแรงตอนแรงตะเปนตกดินคอยทำลงแรงตะเปนจะตกดินนะพี่น้องจ้าลบสอยังคือมาล้มแท้ ล้มสิมาล้มสิมะพังเัาได้เอาไว้ใส่ก๊กเสาเอาเป็นยังไงนี่างคืนีนสูสูเออนี้มันจะงามนี่นี่เอาใส่ลักบอมากหรือเปล่าก้อนหลกหกเจไดแปากระสุนหกเก็ดแปเอรยอดนแล้ว นี่ทงหมดหุ่งมักสมชีเมยาพี่น้องพี่พีพีบ้าเนาะเยั้างยายไม่วนเร้องีก่อนลมมาพังงานเาเลยเนาะลมกับพะโยนัแหละยุซใดข่าวลมสองามไม่เรพอแห้งมาตอนตอนเดือกลางสโครทั้งล้างซิมน่ะไปล้วบ่เย Thằng Nhi cái nháng khá ờ, là nó kháng nè, nháng bớt kìa Ờ, bớt Bớt nó bỏ bỏ xong bỏ cho nháng nó nằm vô bọc Nè nháng lộp, nè nháng khơi chẳng mẹ muốn khơi chẳng mẹ cháp vô เท่าาดอย่ามัวแต่ลืมเดือนมีนาเดือนมีน่าอายจะไม่แดงที่เอาบทว่ายังบทถึงเวลาหน้าหนาวเลยหมดท่าก่อนล้มไม่ได้ตอนเศร้านำบริลล์ล้มไหม้ามมาละไมันจากล้มสองมือสามมือ เท่าไหยจากซื้อยังนี่า้อหนงนบนี่เลอไู้บลบงกูผ่าพมูแล้ว้ม่ลมออกไปเบิลมก็เอาไปเบดแล้วเอ้ามาแรงเอาสีลงมาหอยนันหอยหม่ซอยหมูหลักเห็ดกินพ้งนอกไห แคคนมากก็ม่อนีกามานียวเขาดเนหะลอดไฟแน่หางามงามหลอดไฟนะใส่ค่ะเป็นเพรคือเพจน,นี่เดียวกันก่อน